ไม่น่าเชื่อเลยว่านักกายภาพบำบัดอย่างเปรี้ยวถึงแม้ว่าจะต้องเคาะปอดทุกวัน แต่ว่าความกระชับของกล้ามเนื้อท้องแขนก็ไม่มีเอาซะเลย รู้สึกว่ากล้ามเนื้อไตรเซปตรงท้องแขนมันไม่กระชับ เวลาที่ยื่นแขนออกไปแล้วก็สั่นแขนมันจะห้อยต่องแต่ง แล้วก็ความแข็งแรงของไตรเซปมันลดลงด้วยเมื่ออายุมากขึ้น วันนี้เปรียวเลยใช้เวลาว่างมาใช้บริการที่ฟิตเนสโรงพยาบาล เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนหรือว่ากล้ามเนื้อไตรเซปจะได้มีความทนทานแล้วก็เคาะปอดได้นานขึ้น ท่านี้ที่เปรียวเลือกมารู้สึกว่าตอบโจทย์ได้ดีเชียวละเพราะว่ามันต้าน gravity ด้วย แถมเพิ่ม weight เข้าไปอีก 5 โลก็จะเพิ่มความแข็งแรงได้ดี ใครที่อยากได้กล้ามเนื้อท้องแขนหรือกล้ามเนื้อไตรเซปกระชับให้ใช้ท่านี้เลยนะ วันนี้เปรียวเล่นเป็นเซตละ 12 ครั้ง แล้วก็ทำทั้งหมด 3 เซต พักระหว่างเซตประมาณ 1 นาที ระหว่างที่ทำแนะนำให้โฟกัสที่กล้ามเนื้อด้วยให้ได้กล้ามเนื้อที่เราต้องการ หายใจเข้าออกปกติไม่ต้องกั้นหายใจนะ และถ้าใครที่อยากได้พิกัดของเสื้อออกกำลังกาย และกางเกงออกกำลังกายที่เปรียวใส่ไปฟิตเนสวันนี้ เปรียวปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าด้านล่าง ไปจิ้มกันเลยจ้า